วีออส 1.5e IVORY คันนี้นะครับเป็นรถปี 06 นะ gen แรกเลยนะครับ ราคาเดี๋ยวแจ้งไปทีใต้คลิปนะ ใครสนใจนะติดต่อมาด่วนที่เบอร์ 0843848404 เลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
FC มายุสคานะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่บริษัทของเบงกูดคานะฮะรามอินทรา90 จะพามาชมรถ นะครับเก๋งราคาเบาๆนะฮะสภาพสวยๆ กิ๊บๆไมล์แบบ โคตรน้อยเลยนะฮะลูกค้าคันนี้นะครับเป็นตัวเจ้าตัว Toyota Vios Gen 1 เลย gen แรกเลยนะเป็นตัว E Ivory นะฮะคือเป็นตัวพิเศษนั่นเองนะฮะที่ด้านในจะเป็นลายไม้นะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยนะครับปี 2006 ไมล์วิ่งอยู่ที่ 85,000 กิโลเท่านั้นเองโหบอกได้เลยว่า สภาพสวยๆแบบนี้นะครับไมล์น้อยๆนะครับแบบนี้หายากมากใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถเก๋งผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 นะฮะติดต่อกันเข้ามาเลยที่เบอร์ 0843848404 บอกได้เลยว่ามีคันเดียวด้วยใครมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Toyota Vios 1.5e IVORY ปี 06 นะฮะ Gen 1 คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่าเจ้าตัว Vios Gen 1 คันนี้น่าสนใจยังไงตามมาเลยครับผม สำหรับ Vios คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยนะครับได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะรถสีบรอนซ์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เลยนะครับเป็นตัวพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็เป็นตัวเจนแรกที่ไมล์ใช้งานน้อยมากนะครับบอดี้โครงสร้างนะครับเดิมๆนะฮะไม่มีการชนหนักมาไม่มีการจมน้ำมาหรือว่าน้ำท่วมมานะฮะอันนี้เดิมๆนะครับ ราคานะฮะเดี๋ยวผมแจ้งไปอีกทีนะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะวันนี้สดๆร้อนๆนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งนะฮะราคาผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 นะ คันนี้ตอบโจทย์มากไมล์น้อยด้วยแล้วก็สภาพโคตรสวยเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 เดือน2นะฮะเวลาประมาณ 4 โมงนะรถเข้ามาก็ทำรีวิวให้คุณลูกค้าดูก่อนเลยนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าโคมไฟแบบใสๆเลยนะครับ ไฟก็จะมีหยักๆแบบนี้นะครับนะเป็นตัวไฟฮาโลเจนนะครับ multi-reflector กระจังหน้าก็จะเป็นสีนะครับโครเมียมนะฮะตัดกับตัวสีดำด้านนะฮะที่เป็นแบบคล้ายๆรังผึ้งมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะฮะ คมสันต่างๆ body โครงสร้างต่างๆเดิมๆเลยนะครับ นี่เลยนะฮะสวยๆนะครับตัวนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะคันนี้นะครับผม นี่นะครับตัวรถบางๆเลยนะครับยางนะฮะล้อแม็กเดี๋ยวเราไปปั่นให้นะฮะล้อแม็กเดี๋ยวไปทำให้นะได้เป็นยาง นี่นะฮะเป็นยางไซส์ 185/65 R14 นะฮะเป็นล้อแม็กขอบ 14 4รูร้อยนะครับ ในส่วนของตัวดอกยางลึกๆเลยนะฮะสวยๆนะครับมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้นะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะครับกระจกจะเป็นกระจกหูช้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่เบ้าเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนะ กระจกก็จะเป็นกระจกโตโยต้าเลยนะฮะติดฟิล์มประหลอดมาประมาณ 60% นะครับ นี่เลยนะครับ มี ABS Airbag นะครับสวยๆเลยนะดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้เป็นตัวพิเศษเลยแล้วก็ด้านหลังนะครับ นะมีโลโก้ซูน่านะครับ วีออส นะครับ 1.5E IVORY นะตัวนี้เครื่องยนต์เบนซิน VVTi นะครับมีสเกิร์ตมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้นะครับก็สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนะมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะฮะนี่นะฮะใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 084-384-8404 นะฮะมายูสคาได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับที่บริษัทของเบนกูดคาร์นะฮะรามอินทรา90 เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนตัวด้านหลังช่องเก็บสัมภาระด้านหลังว่ากว้างยังไงนะครับ สักครู่นะ นี่นะครับ มาดูนะฮะด้านหลังในส่วนตัว นะตอนนี้คือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้นะฮะลูกค้าเดี๋ยวเราเก็บให้นะ ถ้าไม่เก็บมาดูในส่วนตัวความเดิมของตัวรถนะครับ เส้นทางมะพร้าวเดิมๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตชัดๆเลยนะฮะลูกค้านี่นะฮะชัดๆเลยรถไม่มีการชนมาแน่นอนนะฮะ นี่แผ่นกระดานตรงนี้เดี๋ยวทำให้นะครับ แล้วก็รายละเอียดคมสันด้านข้างนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ตะเข็บเดิมๆนะครับผมนะน็อตไม่มีขยับนะตัวรถเดิมๆเลยซีลเดิมๆนะครับ นะรถปี06นะอาจจะมีเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแต่ตัวเนี้ยเป็นเดิมๆนะครับละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับตัวนี้ ก็บอกเลยว่าอาบน้ำมาทั้งคันแล้วนะครับปี06แต่ว่าสภาพตัวรถเนี่ยบอดี้โครงสร้างเดิมๆนะฮะ รายละเอียดตัวรถนะครับทั้งภายนอกด้านในนะฮะสวยๆเลยนะครับก็ติดต่อกันเข้ามานะฮะ มาดูภายในกันนะครับ ในส่วนตัวแผงประตูด้านหลังนะครับ มาดูรายละเอียดนะตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ นี่นะฮะเดิมๆนะฮะ นะมีตัวล็อกกันเด็กเปิดจากด้านในด้วยนะครับนี่ รายละเอียดเดิมๆแล้วแผงประตูจะได้เป็นพลาสติกนะครับสีเบจนะกระจกไฟฟ้ามีตัวลายไม้นะครับมาให้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะฮะ แล้วก็ตัวรายละเอียดนะฮะด้านข้าง สวยๆเลยอ่ะเปิดดูตะเข็บนะครับ ตัวตะเข็บนะฮะเดิมๆชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะ ตัวนี้นะครับ ไม่แบบว่าย้อมแมวมาแน่นอนฮะการันตีได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วก็ตรวจสอบได้นะว่ารถคันนี้นะครับย้อมแมวมายินดีรับซื้อคืนนะครับ นี่เบาะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนตัว ด้านหน้านะฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะรถคันนี้ปี 06 แท้เลยนะฮะ นี่มาดูนะครับปี 06 แท้ นี่นะครับผม นี่นะฮะ สวยๆนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ แล้วก็ในส่วนตัวแผงประตูนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้ว นะครับเซ็นทรัลล็อกต่างๆ อยู่ครบ น็อตต่างๆ สวยๆเลยนะฮะ นี่น็อตประตูนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับ นี่นะฮะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะ ก็ มีไฟตัดหมอกนะครับ พวงมาลัย 3 ก้านแอร์แบ็กนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนโพลิเมอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกหล่อขึ้นรูปมานะครับนะ สวยๆเกียร์ออโต้นะครับ วิทยุเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 80,000นะฮะ5,000นะครับ 85,200 กว่าโลนะฮะ สวยๆเลยนะครับ นะก็สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ยสตาร์ทติดง่ายนะครับ นะ ก็ ดีกว่า ขับมอไซค์นะลูกค้าช่วงนี้ฝนนะครับแดดร้อนแล้วก็ฝุ่นด้วย นะครับ นี่ในส่วนตัวรายละเอียดน็อต ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับเลย แก้มเดิมๆนะฮะลูกค้า แก้มเดิมตัวเม็ดอาร์ตชัดๆเลยนะฮะ คานหน้าเดิมๆนะฮะ นี่เดิมๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับ แห้งสนิทเลยนะฮะ ก็สามารถเข้ามาดูนะฮะมาทดลองนะครับ นะใครที่แบบมีญาติๆเพื่อนๆเป็นช่างก็นำมาดูก่อนก็ได้นะฮะนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Vigo เอ้ย Vios 1.5e IVORY คันนี้นะครับเป็นรถปี 06 นะ เจนแรกเลยนะครับ ราคาเดี๋ยวแจ้งไปทีใต้คลิปนะ ใครสนใจนะฮะติดต่อมาด่วนที่เบอร์ 084 384 8404 เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยุสคานะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนยังไง ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะฮะรถเก๋งมือ2นะฮะ by มะยุสคานะครับ ก็ฝากด้วยนะสำหรับวันนี้ผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนกันนะครับ สวัสดีครับ